สวัสดีค่ะลูกค้าท่านใดที่ต้องการเปิดร้านคาร์แคร์นะคะ ร้าน tubtimsiam มีสินค้าครบชุดพร้อมจำหน่าย วันนี้เราจะมารีวิวว่าเราจะส่งงานให้ลูกค้าอยู่ที่ อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ ชุดเปิดร้านคาร์แคร์ชุดนี้ประกอบไปด้วยปั๊มลมความจุถัง 150 ลิตร 3 แรงม้า 2 หัวสูบนะคะ ยี่ห้อเบอร์กินค่ะ รับประกันให้ 6 เดือนค่ะ แล้วก็เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง 150 บาร์ ปริมาณน้ำออก 10 ลิตรต่อนาทีนะคะ สินค้าชุดนี้เราขายงานรับประกันให้ 1 ปี ไฟ 220 โวลต์ เรามีมาตรฐานมอก.จากกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ของแท้ค่ะ แล้วก็เครื่องดูดฝุ่น 80 ลิตร 3 มอเตอร์ สีเหลือง 1 ชุด สุดท้ายจะเป็นถังฉีดน้ำยาโฟม tubtimsiam ปั๊มนะคะ ความจุถัง 80 ลิตร มีปืนมีสายให้พร้อมใช้งานค่ะ ชุดนี้เราจัดขายอยู่ชุดละ 43,000 บาทนะคะ แล้วก็มีแถมน้ำยาผ้าฟองน้ำปืนลมสายลมให้ลูกค้าไปใช้พร้อมเปิดร้านได้เลย ลูกค้าท่านใดอยากเปิดร้านคาร์แคร์ทักทายร้าน tubtimsiam ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง 150 บาร์นะคะ test เพื่อส่งงานลูกค้าอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ลูกค้าซื้อเป็นชุดนะคะ พร้อมเปิดร้านคาร์แคร์มีระบบ auto ปล่อยค่ะ ตัดนะคะ ยิงค่ะ สตาร์ทใหม่นะคะ ปล่อยอีกทีค่ะ ตัดนะคะ ยิงค่ะ test เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดนี้ร้าน tubtimsiam จะส่งงานลูกค้า อำเภออรัญประเทศประกอบด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง 1 เครื่อง ปั๊มลมเบอร์กิน 1 เครื่อง เครื่องดูดฝุ่น 80 ลิตร 3 มอเตอร์ 1 เครื่องนะคะ พร้อมถังฉีดน้ำยาโฟม 80 ลิตร และมีของแถมอยู่ 4,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากเปิดร้านคาร์แคร์ทักทายร้าน tubtimsiam ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ปั๊มลมเบอร์กิน ความจุถัง 150 ลิตร ประกอบมอเตอร์ 3 แรงม้าไฟ 220 โวลต์ 2 หัวสูบค่ะ test เพื่อส่งงานลูกค้าอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ รับประกัน 6 เดือนนะคะ ปั๊มลมเบอร์กินสีแดงค่ะ ปั๊มลมตัดเรียบร้อย test เรียบร้อยแล้วนะคะ test เครื่องดูดฝุ่น 80 ลิตร 3 มอเตอร์สีเหลือง ส่งงานลูกค้าอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ test เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ รถออกเดินทางแล้วนะคะ
ของถึงแล้วครับ